ทำไมต้องวางแผน ทางการเงิน การวางแผนทางการเงินเนี่ยหมายถึงกระบวนการวางแผน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงิน ของแต่ละคน อาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะครับว่า Personal Finance นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำไม ต้องวางแผนทางการเงิน มันมีเหตุผลอะไรบ้างล่ะครับที่ เราจะต้องวางแผนทางด้านการเงินนะครับ อย่างเช่นประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือ คนอายุยืนขึ้นนะครับในปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 71 ปี แต่ถ้าเราเก็บสถิติ เฉพาะคนไทยที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ย จะพบว่า ท่านเหล่านั้นจะอยู่ได้อีกประมาณ 20 ปี อันนี้เป็นข้อมูลจากสถาบัน ประชากรสังคมมหาลัยมหิดลนะครับ ดังนั้น จึงเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าช่วงเวลาหลังเกษียณที่ต้องอยู่อีกตั้ง 20 ปีเนี่ย เราจะอยู่กันยังไง ถ้าไม่มีการวางแผนทางการเงินที่ดีพอ มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากนะครับ เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ เราจึงเห็นได้ว่ามีคนละมากจำนวนมากนะครับที่ถูกทอดทิ้ง คนแก่ที่ถูกทอดทิ้งนะ เพราะไม่มีเงิน ไม่มีคนดูแล อยู่ฐานพักฟื้นคนชรา อยู่วัดอยู่วาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นในประเด็นแรกเนี่ยคือเราต้องมีการวางแผนทางการเงินนะครับ ในประเด็นที่2นะครับ โครงสร้างสังคมเปลี่ยนไป เดิมคนไทยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ปัจจุบันแยกย้ายกันอยู่ครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นนะครับ การคาดหวังให้ลูกหลานเลี้ยงดูเป็นเรื่องที่หวังได้น้อยลงนะครับ เราจึงต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ อันนี้เนื่องจากสมัยก่อนนี่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยมีลูกอย่างเช่นคนหรือสองคนเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนไป ในประเด็น ที่3นะครับ ค่าครองชีพในอนาคต จะสูงขึ้นมากเลยทีเดียวล่ะครับ ข้าวของในท้องตลาดมีราคาสูงขึ้นทุกวัน อีก 20-30 ปีข้างหน้าในวันที่เราเกษียณ สินค้าที่จำเป็นอาจแพงขึ้นเป็น 1-2 เท่าตัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะ ค่ารักษาพยาบาลที่มักมีอัตราเพิ่มขึ้น ของค่าใช้จ่ายมากกว่าเงินเฟ้อเสมอนะครับ ดังนั้นงบประมาณที่เราเตรียมไว้เนี่ยอาจไม่เพียงพอถ้าไม่ได้คำนวณเผื่อค่าเงินเฟ้อไว้ด้วยล่ะครับ นะ ในประเด็นที่ 4 ต่อมานะครับ สวัสดิการ ของภาครัฐ ไม่เพียงพอแน่นะครับ ในอีก 15 ปีข้างหน้า สัดส่วนของประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะเพิ่มขึ้นเป็น 20% นั่นหมายความว่า 1 ใน 5 ของคนไทย จะเป็นคนสูงอายุ ขณะที่สัดส่วนของคนวัยทำงาน ต่อคนสูงอายุก็จะลดลงจาก 6 ต่อ 1 ในปัจจุบัน เป็น 3 ต่อ 1 ในปี 2021 นะครับ เนี่ยอันนี้เป็น222ละ2223 โทษนะ ทำให้ภาษีที่รัฐเก็บได้เนี่ยไม่เพียงพอต่อการจัดสวัสดิการให้กับคนสูงอายุ หรือหากทำได้ก็เป็นแบบพื้นๆเท่านั้นเองล่ะครับ และประเด็นที่ 5 นะครับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินมีความซับซ้อนมากขึ้นครับ สมัยก่อนการฝากเงินในธนาคารให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจและมีความมั่นคงสูงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยเงินฝากลดน้อยลงมากขณะที่ช่องทางการลงทุนใหม่ๆมีให้เลือกมากมายหลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ก็มีรูปแบบและความเสี่ยงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ การทำความเข้าใจและรู้จักการวางแผนการลงทุนให้ถูกต้องเหมาะสม กับแต่ละบุคคล จะทำให้บรรลุเป้าหมาย ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในข้อที่ 6 ครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถเกษียณอายุได้อย่างเร็วขึ้นนะครับ หากเรามีการวางแผนการเงินที่ดีและเริ่มต้นเร็วเนี่ย ตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยครับ ย่อมบรรลุเป้าหมายได้เร็วกว่าไม่ว่าจะเป็นเงินออมที่เก็บได้มากขึ้น ดอกเบี้ยทบต้นที่สูงขึ้น หรือ การสามารถหาผลประโยชน์จากโอกาสดีๆที่บังเอิญผ่านเข้ามา เพราะเรามีเงินออมเงินก้อนที่เก็บเอาไว้เช่นซื้อที่ดินทำเลสวยจากคนที่ร้อนเงิน หรือซื้อหุ้นพื้นฐานที่ดีราคาตกลงมามาก เกินควรนะครับนี่ถ้าเรามีเงินเก็บเงินออมเราก็ทำอะไรได้หลายอย่างเลยทีเดียวละครับ และประเด็นที่ 7 นะครับ ช่วยรองรับความเสี่ยงของชีวิตได้มากยิ่งขึ้น ชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับชีวิตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเราอาจโชคร้ายเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุหนักๆขึ้นได้ แต่ถ้าเรามี การวางแผนทางประกันไว้ ย่อมสามารถบรรเทาภาระต่างๆลงได้หรือเราเกิดตกงานอย่างกระทันหันเนี่ย มีคนในครอบครัวป่วย การมีเงินเก็บสำรองไว้ย่อมหลีกเลี่ยงความยุ่งยากจากการต้องไปกู้หนี้ยืมสินเงินกู้นอกระบบลงได้เลยทีเดียวล่ะครับ นี่แหละครับคือเหตุผล หลักๆที่ต้องมีการวางแผนทางการเงิน แล้วขั้นตอนในการวางแผนทางการเงินนะครับ เราต้องทำยังไงล่ะครับ ในประเด็นแรกเลยนะครับนะก็คือกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ทางการเงินขึ้นมา ว่าในการวางแผนทางการเงินเนี่ยควรจะเริ่มจาก การมีเป้าหมายคร่าวๆว่า เราอยากบรรลุเป้าหมายทางการเงินในเรื่องอะไร และต้องใช้เวลาเท่าไหร่เช่น เราอยากเกษียณการทำงานตอนที่อายุเท่าไหร่ ตอนนั้นอยากมีเงินใช้เดือนเท่าไหร่ สมมติ60อยากมีเงินใช้เดือนละ 30,000 เนี่ยอยากเตรียมทุนการศึกษาให้ลูกเรียนถึงระดับไหนล่ะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรืออยากวางแผนจัดสรรมรดกให้กับลูกหลาน ต้องทำอย่างไร เพราะนั้นเป้าหมายที่กำหนดขึ้นเนี่ยอาจเป็นเป้าหมายเดี่ยวหรือเป้าหมายผสมผสานเต็มรูปแบบก็ได้นะครับอันนี้คือประเด็นแรก คือกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ในทางการเงินที่เราต้องการวางแผน ในประเด็นต่อมานะครับก็คือหลังจากที่เรา มีวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยเราก็รวบรวมข้อมูลนะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลทางด้านการเงินของทั้งของตนเองครอบครัวและภาวะรอบล้อมทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นฐานในการวิเคราะห์เช่นรายรับทรัพย์สินหนี้สินนะครับการผูกพันดอกเบี้ยหรือทิศทางการลงทุนในปัจจุบันและในอนาคต วิเคราะห์และประเมินสถานะทางการเงิน นำข้อมูลที่วิเคราะห์ เพื่อหาสถานะทางการเงินปัจจุบันว่าตอนนี้มีเงินเก็บสุทธิเท่าไหร่แล้ว ยังขาดอีกเท่าไหร่เพื่อจะได้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้และมีทางเลือกอะไรบ้างที่เราจะบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับก็คือวิเคราะห์และประเมินสถานะทางการเงินของเรา หลังจากนั้นก็คือ ทำแผนทางด้านการเงินครับ หลังจากวิเคราะห์เงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆแล้วเนี่ยให้ประเมินทางเลือกที่ดีที่สุด แล้วเขียนแผนการเงินที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา ภายใต้สมมติฐานและข้อมูลที่รวบรวมเอาไว้จากในข้อที่ 4 เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับทำยังไงต่อครับ ก็นำแผนที่เรา วางไว้เนี่ยไปปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติตามแผนที่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ว่า ต้องลงมือทำอะไรบ้างในกรอบเวลาเท่าไหร่ เช่น ต้องออมให้ได้เดือนละเท่าไหร่ ต้องนำเงินไปลงทุนอะไรบ้าง หรือต้องทำประกันภัยเพิ่มในเรื่องอะไรบ้าง โดยต้องมีการตรวจทานด้วยว่าได้ทำครบพอที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้หรือไม่ หลังจากนั้นครับทำยังไงครับก็คือติดตาม และ กำกับให้เป็นไปตามแผน หลังจากที่เราปฏิบัติไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบและประเมินผลที่เกิดขึ้นว่าได้ผลตามที่คาดหวังหรือไม่ สมมติที่วางไว้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร และควรมีการปรับเปลี่ยน นะครับเรามีการปรับเปลี่ยนแผนที่สอดคล้องกับภาวะ การที่เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ซึ่งโดยทั่วไปเราก็จะมีการทบทวนแผนทางด้านการเงินเนี่ยก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องปีละ1ครั้งนะครับที่จะต้องมาทบทวนนะครับแผนทางด้านการเงินนะครับเพราะนั้น ทุกท่านครับ ก็พอจะได้ข้อมูลนะครับว่าทำไม เราต้องวางแผนทางการเงิน เพราะ ความไม่แน่นอนย่อมเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราได้มีการวางแผนนะมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเนี่ยนะทุกอย่างมันก็ดีกว่าไม่วางแผนแน่นอนละครับ นะครับ